ทีนี้รู้ได้ไงว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลแล้ว นะเพราะว่าท่านเป็นเทวดาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ใช่ไหม
อ่าใช่
ทีนี้ ในตำราในพระไตรปิฎกเนี่ยก็จะมีบันทึกไว้ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง มี อุบาสิกาท่านหนึ่ง นะชื่อว่านันทมารดา อุบาสิกาท่านนี้เป็นพระอนาคามีคือเป็นชั้นที่ 3โสดาสกทาคาแล้วก็อนาคาเป็นชั้นที่3อุบาสิกาท่านนี้ก็
อันที่สาม
ชอบสวดมนต์
อืม
เนาะชอบสวดมนต์ ก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็กลางคืน ก็สวดมนต์กลางคืนสวดมนต์นี่สวดเพราะสวดเป็นทำนองสารพันยะ
สนอ อืม
สารพันยะ
อืม
เคยได้ยินใช่ไหม
อ่าอ่า
ทำนองสารพันยะก็สวดพระปริตแต่สวดเป็นทำนองสารพันยะ สวดสวดสวดไปเรื่อยๆ ทีนี้ ในระหว่างที่สวดอยู่นั้นน่ะ ท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ก็เหาะมา
มาปรากฏตัว
ยังไม่ปรากฏตัว <laughs>
ยังไม่ <laughs>
เหาะมาก่อน
เออ
เหาะมามันกลางคืนอ่ะใช่ไหมอุบาสิกาท่านก็ไม่เห็นหรอกเพราะกลางคืนอยู่
อืม อืม
ก็เหาะมาท้าวเวสสุวรรณนี่จะไปธุระก็เหาะผ่านมาก็ได้ยินเสียงสวด
อืม
ทีนี้แบบเสียงสวดอ่ะท่านน่ะดังมากดังมากจนแบบดังขึ้นไปข้างบนอ่ะ แล้วระหว่างที่เหาะมาเนี่ย ก็ได้ยินเสียงก็รู้สึกปิติใจเฮ้ยใครสวดมนต์เพราะจังเลยก็ลงมา
อืม
แล้วก็มายืนอยู่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรยืนอยู่เฉยๆอุบาสิกาก็สวดไปก็ไม่ได้ยังไม่เห็น
อืม
ก็สวดไปเรื่อยสวดไปเรื่อยจนกระทั่งสวดจบ ท้าวเวสสุวรรณก็ยกมือแล้วก็พร้อมบอกว่าสาธุ
ใช่
เสียงดังมากใช่ไหม
อ่า
อุบาสิกาก็มองไปเอ้าใครท่านเป็นใครอ่ะแต่ว่ารู้เพราะว่าอุบาสิกาเป็นพระอนาคามีก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเห็นเป็นเทวดารูปร่างสูงใหญ่
อ่า ไม่ได้ตกใจ อืม
แล้วก็มีรัศมีก็เลยถามว่าท่านเป็นใครใช่ไหม
อืม
ท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่า เราคือท้าวเวสสุวรรณพี่สาว ใช้คำว่าพี่สาว
อืม
ใช่ไหม อ้าวแล้วไปเรียกอุบาสิกาว่าพี่สาวได้ไงในเมื่อท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นเทวดาแล้วก็อายุก็มากใช่ไหมกว่าอุบาสิกาท่านนี้เนี่ย ทีนี้อุบาสิกาก็บอกว่า ก็คุยกันคุยไปคุยกันมาใช่ไหมก็เรียกพี่สาวทุกคำ เรียกพี่สาวทุกคำเลยแล้วจนกระทั่งว่า ลาจากกันไปแล้วก็บอกว่าท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าพรุ่งนี้พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาจะมาที่เมืองนี้นะ
อืม
ให้ไปนิมนต์มาตักบาตรแล้วก็อุทิศบุญให้ผมด้วย
อ๋อ
แล้วก็ขอบคุณบอกขอบบุญขอบคุณแล้วก็จากไป
แล้ว
ทีนี้ไอ้คำที่เรียกว่าพี่สาวเนี่ย โดยนัยยะ ก็คือท่านได้ เป็นพระอริยะขั้น3 แต่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นขั้นหนึ่ง
อืม ขั้นหนึ่ง
ก็เลยเรียกผู้หญิงคนนี้ว่า
ล ลำดับขั้น
เรียกว่าพี่สาวในทางธรรม
อ๋อ
พี่สาวในทางธรรมเพราะฉะนั้นจากจุดนี้ก็เลยรู้ว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นพระอริยบุคคลขั้นที่หนึ่งเป็นพระโสดาบันแล้ว นะแล้วก็จะมีเกร็ดอื่นๆเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่บอกว่าท่านบรรลุธรรมท่านอะไรเนี่ยก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกในยกตัวอย่างมาให้ดู นะครับให้ฟังกัน อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราบอกว่าถ้าเรา ไหว้ บูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยมันจะเป็นเราไหว้ผี
ว่ายักษ์
ไหว้ยักษ์
อ่า
ไหว้อะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรไหม
ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นจุดที่เป็นคำตอบว่า เราไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ท่านสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
เรา ใช่เราไหว้ในคุณธรรม
อืม
คุณธรรม คุณธรรมสำคัญก็คือ หนึ่งก็คือ เป็นพระอริยบุคคล เป็นพระโสดาบัน
อืม
ใช่ไหม อันที่สองก็คือท่านเป็นเทวดาเทวดาชั้นจาตุม
จาตุม
เป็นเทวดาชั้นจาตุมเนี่ยเราไหว้ในคุณธรรมของการเป็นเทวดา
อืม
นะการเป็นเทวดาเนี่ย ในทางพุทธศาสนาเราเนี่ยมีอนุสติอยู่ข้อหนึ่ง ก็คือเทวตานุสติ เป็นกรรมฐาน1 ใน 10อนุสตินะ
อืม
พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเทวตานุสติจาคานุสติอะไรเนี่ยคือจนถึงอนุจนถึง อานาปานสติ
อืม
ก็คือมีอยู่10กรรมฐานในหมวดของอนุสติ10มีอยู่ข้อหนึ่งที่เรียกว่าเทวตานุสติ
อืม
พุทธเจ้าสอนให้ระลึกถึงคุณของเทวดา
อืม
ผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิด <laughs> เพราะว่าเป็นกรรมฐานที่พระเจ้าสอนแล้วทำไมถึงนึกถึงคุณของเทวดา
อ่า
ใช่ไหม
อืม
เทวดามีคุณตรงไหนมีประโยชน์ตรงไหนทำไมเราถึงต้องมานึกถึงว่าเทวดา เป็นกรรมฐานได้
อืม
นะอันเนี้ย คือข้อที่เรียกว่า ถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็ต้องยึดหลักคำสอนตรงนี้เอาไว้ด้วยใช่ไหมครับว่า ถ้าเกิดว่า บุคคลที่เป็นเทวดาเนี่ยเขาก็ต้องมีรู้จักทำทานใช่ไหมก็ต้องรู้จักรักษาศีลต้องสวดมนต์ใช่ไหม
อืม
ต้องทำกรรมฐาน
อืม
ต้องมีศีลมีธรรมถึงจะเป็นเทวดาได้
อืม
ใช่ไหมล่ะคนที่ทำบาปทำกรรมชอบลักเล็กขโมยน้อยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันเป็นเทวดาไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคนที่เป็นเทวดาอย่างท้าวกุเวรเนี่ยท่านทำทานบริจาคให้คนยากคนจน เสียสละไอ้รายได้จากเครื่องหีบอ้อยเครื่องที่7เนี่ย ให้ตลอดชีวิตเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหนอ่ะ
อืม
ใช่ไหมละวันหนึ่งมีคนมารับทานจากท่านเป็นร้อยคนพันคนตลอดชีวิตเนี่ยคนจะเยอะขนาดไหนที่ท่านช่วยไปอ่ะ
อืม
อานิสงส์ตรงนี้บุญตรงนี้ทำให้ท่านเป็นเทวดาแล้วเราอ่ะซึ่งเราเป็น คนที่บูชาท่านเนี่ยก็คือบูชาความดี ใช่ไหมบูชาบุญที่ท่านมีบูชาสิ่งที่ท่าน ทำคุณงามความดีที่ทำไว้นั่นแหละเราเรียกว่าเทวตานุสติ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะไปไหว้เทวดาที่แบบ เพื่อที่จะให้เราเหมือนกับว่า สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะครับอันนี้คือเป็นการระลึกถึง คุณความดี
อืม
สิ่งที่ท่านทำแล้วเราก็เลียนแบบว่าอะไรทำให้ท่านเป็นเทวดาได้เราก็ทำตามแบบนั้น อันนี้แหละเรียกว่าเป็นเทวตานุสติ นะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเอ้ยเราบูชายักษ์บูชาเทวดาไอ้บูชายักษ์บูชา
รูปร่างท่านเป็นยักษ์
ใช่คือตำแหน่งเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลา
อืม
อะไรอ่ะเวลาที่ข้าราชการหรืออะไรเงี้ยสมมติเนาะแต่งชุดใช่ไหม
แต่งชุด
แต่งชุดเวลาออกทำงานอ่ะ <laughs>
ออกว่าราชการ
ก็ต้องแต่งชุดใช่ไหมก็ต้องแต่งชุด
ชุดสีกากี
ใช่ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหม
อ่า อ่า
หรือยูนิฟอร์มของบริษัทอย่างเนี้ยของออฟฟิศของโรงงาน
อ่า
เด็กอาชีวะหรืออะไรก็แล้วเขาจะมีฟอร์ม
อ่า
นั่นแหละเรียกว่าเป็นชุด
อืม
ยักษ์เนี่ยคือชุดของท่าน
อืม
คือชุดที่ท่านออกทำงานแต่เวลาที่ท่านอยู่บนสวรรค์ท่านเป็นเทวดา ท่านก็จะเป็น เหมือน หนุ่มอายุ20รูปร่างสะสวยรูปร่างหุ่นดีใส่ชุดเป็นชุดเป็นแก้วเป็นเพชรเป็นทองอย่างเงี้ยก็คือเป็นเครื่องประดับของ
อืม เป็นเทวดา
เทวดานะเป็นเรียกว่าเป็นเทวดาที่สวยงาม ไม่ใช่ว่าเป็นยักษ์อย่างนั้น
เออไม่ใช่
<laughs> ใช่เป็นยักษ์นี่คือรูปเหมือนกับชุดทำงานเวลาที่ท่าน
รักษาเมืองรักษา
จะลงมาเมืองมนุษย์หรือว่าจะไป
อ่า
อย่างอื่นท่านก็ต้องแบบนั้นให้คนรู้เพราะไม่งั้นเทวดาเนี่ยเขาจะมีหน้าตาคล้ายๆกัน
อ่า อืม
เพราะว่าเขาทำบุญมาคล้ายๆกันหน้าตาก็จะคล้ายๆกันเวลาไปไหนถ้าไม่มีการแสดงสัญลักษณ์เนี่ยก็จะอาจจะจำกันไม่ได้
อืม
<laughs> ใช่ไหม
แล้วก็ลูกน้องก็อาจจะ
ใช่แล้วลูกน้องบางทีลูกน้องเนี่ย
ไม่เคารพนับถือ
ลูกน้องบางที
เป็นยักษ์ด้วย
อยู่ไกลใช่ไหมอยู่ไกลหรือว่าอาจจะอยู่ห่างๆไม่ได้เป็นลูกน้องใกล้ๆชิดอ่ะ ก็จะไม่ค่อยเจอก็จะไม่ค่อยเจอถ้าไม่มาในรูปแบบยักษ์ รูปแบบที่ท่านทำให้เห็นนะก็จะไม่รู้
อื
ว่าเป็นใครใช่ไหมแต่พอมาแบบนี้ก็คนก็เป็นที่รู้กันนะครับจริงๆแล้วท่านเป็นเทวดานะเป็นเทวดาที่มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลารูปร่างหน้าตาดี
ม อืม
ไม่ใช่อย่างที่เราเห็นหรอกนะ <laughs> แล้วก็เป็นแล้วความที่เป็นเทวดามีอิทธิฤทธิ์เนี่ยก็สามารถจะแปลงหรือเนรมิต รูปร่างหน้าตาให้เป็นต่างๆได้
อืม
เพราะฉะนั้น
เราอาจจะเจอใช่ไหม
เราอาจจะเดินสวนทางกับท่านอยู่ก็ชนไหลเดี๋ยวเราไม่รู้ก็ได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าโดยคตินิยมแล้วอ่ะเวลาท่านจะปรากฏตัวให้คนหรือมนุษย์เห็นนะก็จะมาเป็นยักษ์
อ่า
เพราะคนจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้คือท้าวเวสสุวรรณ
อืม เป็นสัญลักษณ์
ใช่หรือว่าองค์อื่นๆก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะก็จะ
อืม
เนรมิตตัวเองให้เหมือนกับเหมือนที่เรารู้จัก
อืม
ใช่ไหมเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าคนเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดบางที ไม่รู้จักกันใช่ไหมล่ะได้ยินแต่ชื่อแต่ว่าจำภาพได้ว่าเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
แต่พอไปหน้าตาเปลี่ยนไปก็จำไม่ได้อย่างเงี้ยก็ต้องมีแบบเก่าให้ดูว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละอันนี้คือ ท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เดี๋ยวเรา อีกตอนหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวคุยเรื่องว่าเราจะบูชาท่านยังไง
อ๋อ
นะ
ค่ะวันนี้ก็ร่วมสนับสนุนรายการของเราเหมือนเดิมนะคะกาแฟเด่นชัยนะคะเรามีขายทั้งออนไลน์นะคะแล้วก็มีขายทั้งในไลน์นะคะทักเข้ามาได้เลยเรายินดีพร้อมส่งทุกช่องทางนะคะจะบดหรือจะมีเก็บปลายทางมีหมดครบทุกอย่างเลยนะคะค่ะกับกาแฟเด่นชัยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ